สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดเมนูอาหารค่ะเมนูมื้อนี้มีอยู่3อย่างเนาะค่ะพี่น้องอย่างแรกก็คือแกงจืดวุ้นเส้นใส่เต้าหู้หลอดใส่หอมใหญ่เนาะค่ะพี่น้องใส่หมูสับค่ะและอีกเมนูหนึ่งก็คือผัดฟักทองใส่ไข่ค่ะพี่น้องฟักทองนี่นะคะสำหรับของหนูเนี่ยหนูจะปอกเปลือกจักหน่อยนึงค่ะพี่น้องแล้วเอาไปนึ่งพอสุกค่ะเพราะว่าเวลาเฮามาผัดมันจะผัดง่ายกว่าที่เฮาผัดดิบๆเลยค่ะพี่น้องสำหรับหนูนะคะเพราะว่าผัดยามใดมันติดก้นกระทะไหม้ค่ะอีกเมนูหนึ่งก็คือ ซี่โครงหมูทอดกระเทียม นี่จ้ะพี่น้องซี่โครงหมูนี่หนูหมักไว้แล้วประมาณ2ชั่วโมงค่ะแล้วก็หนูก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่าในคลิปเก่าๆหนูเคยลงไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้องหนูก็จะอธิบายคร่าวๆก็คือหนูก็จะใส่ซอสซีอิ๊วขาวค่ะน้ำมันหอยกระเทียมพริกไทยและผักชีนะคะพี่น้องโขลกๆลงไปค่ะหมักแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ไข่หน่อยนึงแล้วก็ก่อนสิทอดก็ใส่แป้งโกกิคลุกๆๆลงไปทอดค่ะพี่น้องมันก็จะเหลืองนุ่มเลยค่ะ นี่จ้ะก่อนอื่นทำมาเฮ็ดผัดฟักทองใส่ไข่กันก่อนเลยค่ะ ผัดฟักทองใส่ไข่เนี่ยค่ะพี่น้องก็เฮ็ดเหมือนเฮาผัด ทั่วไปเนาะค่ะก็คือเหมือนผัดแตงกวาใส่ไข่หรือว่าผัดอันนี้ใส่ไข่ค่ะง่ายๆแต่ว่าฟักทองนี่สิง่ายคือที่มันจะมีความหวานความมันอยู่แล้วเฮาใส่แต่น้ำตาลกับน้ำปลานิดนึงก็เอาอยู่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ไข่นี่แล้วแต่เฮามักเด้อค่ะพี่น้องมักมากมักหน่อยก็ใส่ลงไปแต่ว่าพวกหนูบ่ค่อยเน้นไข่ปานใดค่ะ ใส่ไปหน่วยนึงค่ะพี่น้อง ผัดให้ฟักทองสุกอีกจักหน่อยนึงค่ะพี่น้องพอที่เฮากินแล้วมันก็จะนุ่มๆแน่หน่อยนึงสิค่ะพี่น้องค่อยใส่น้ำปลากับน้ำตาลลงไปค่ะก็คือจบปิดไฟกินได้เลยค่ะ พอข้าวผัดเริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้องหนูก็จะเริ่มปรุงค่ะ ฟักทองนี่ใส่แต่น้ำปลากับน้ำตาลก็พอค่ะพี่น้อง นี่ค่ะอันนี้หนูปรุงเอาเลยนะคะพี่น้องหนูกะเอาค่ะแล้วก็เพราะว่ามันจะมีหวานๆเข้มๆในกินกับข้าวแซ่บค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ฟักทองนี่เด้อค่ะพี่น้องเอาไปซุปค่ะซุปคือซุปดอกแคหรือว่าคือซุปบักเขือซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้องก็แซ่บด้วยค่ะพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะถ้าบ่ติว่ามันสีเหลืองเนาะ <laughs> แต่ว่ารสชาตินี่แซ่บหนูเคยซุปสู่ป้าสู่น้องเขากินอยู่ใส่ข้าวคั่วหัวหอมลงไปอู้ยแซ่บค่ะเอาข้าวเหนียวตุ๋ยขึ้นลาบแล้วเลยล่ะจ้ะพี่น้อง เอาละจ้าแค่นี้ก็เป็นอันเซตค่ะผัดฟักทองเดี๋ยวเรามาทอดซี่โครงหมูกันต่อเลยค่ะ สำหรับซี่โครงหมูทอดกระเทียมนะคะพี่น้องหนูใส่เบิ่งภาพไปเรื่อยๆกันไปกันยาวๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเพราะหนูเฮ็ดดูค่ะเมนูนี้ ทอดซี่โครงหมูนี่ค่ะทอดไฟกลางเลยค่ะสำหรับหนูค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าไฟแห้งไปมันสมัยก่อนสุกทอดไฟกลางไปเรื่อยๆแต่ว่า อ่อนเกินไปเนี่ยมันก็อมน้ำมันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะมันก็จะค่อยๆทอดไปเรื่อยๆให้มันเหลืองกรอบทั้งสองด้านค่ะ วิธีเฮาสิเบิ่งว่าหมูสุกบ่สุกหรือว่าเกียมบ่เกียมเด้อค่ะพี่น้องให้เบิ่งฟองอากาศค่ะถ้าฟองอากาศขึ้นเยอะๆหลายๆสิฟองใหญ่ๆสิค่ะคือสุกเหลืองล่ะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หนูสิทอดประมาณนี้ก็พอค่ะพี่น้องเดี๋ยวเอาขึ้นกันเลยค่ะ นี่จ้าเป็นอันเสร็จซี่โครงหมูทอดกระเทียมเดี๋ยวเรามาเฮ็ดแกงจืด กันต่อเลยค่ะ แกงจืดวุ้นเส้นนะคะพี่น้องหนูก็เห็นเบิ่งภาพไปเรื่อยๆเนาะค่ะเพราะว่าหนูเฮ็ดบ่อยค่ะพี่น้องก็จะใส่ผงปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสฟ้าไทยค่ะหนูจะใส่2ช้อน กับ2ช้อนนะคะพี่น้อง แล้วก็ใส่หมูสับ หมูสับหนูก็มักใส่พริกไทยใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่แป้งมันหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยเต้าหู้หลอด ตามด้วยหอมใหญ่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะแค่นี้ละค่ะรอให้หอมใหญ่กับเต้าหู้หลอดสุกจะข้าวนึงค่ะพี่น้องก็ใส่วุ้นเส้นปิดไฟกินได้ค่ะพี่น้องเป็นแกงจืดเป็นเห็ดเมนูง่ายๆเนาะค่ะ นี่ค่ะวุ้นเส้นหนูก็แช่น้ำไว้แล้วค่ะพี่น้อง พอหอมใหญ่เริ่มสุกค่ะพี่น้องหนูก็จะใส่วุ้นเส้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะข้าวมักเปื่อยมากเปื่อยหน่อยหรือมักพอสำใดก็แล้วแต่ปริมาณนะคะพี่น้องเข้ากะเอาเลยค่ะ นี่จ้ะเดี๋ยวให้มันสุกจะข้าวนึงหนูก็สปิดไฟใส่ต้นหอมผักชีก็กินได้ค่ะเดี๋ยวส่วนนี้เข้ามาแตงเขากินกันเลยค่ะ แล้วละจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะเป็นอาหารไทยง่ายๆบ้านๆเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูจะให้เบิ่งซี่โครงหมูทอดกระเทียมนี่ค่ะพี่น้องหมักไว้แล้วเรียบร้อยอย่างดีแซ่บค่ะแล้วก็กระเทียมนี่ค่ะที่เฮาหมักไว้เอามาโรยน้ำค่ะพี่น้องกรอบๆค่ะหมูนุ่มๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ รสชาติโอเคเลยค่ะแซ่บสำหรับหนูนะคะเฮ็ดเองกินเองค่ะต้องแซ่บค่ะพี่น้อง แล้วก็เมนูนี้ผัดฟักทองใส่ไข่ค่ะ อันนี้แซ่บอีหลีค่ะ ฟักทองจะมีความหวานความมันบวกกับน้ำปลาเค็มๆนิดๆค่ะแซ่บผู้เฒ่าก็กินเพิ่นก็มักเนาะค่ะพี่น้องมักแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะผัดฟักทองใส่ไข่มีประโยชน์นำเด้อค่ะพี่น้องไข่หนูใส่หน่วยเดียวหนูสิบ่เน้นปานใดเนาะค่ะพี่น้อง และอีกเมนูหนึงนี่ค่ะพี่น้องนี่ให้เบิ่งกำลังฮ้อนๆใหม่ๆเลยค่ะ แกงจืดวุ้นเส้นใส่เต้าหู้หลอดใส่หมูสับค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กำลังหอนๆหวนๆเลยกระเทียมเจียวลงไปพริกไทยนิดๆหอมค่ะพี่น้องแซ่บค่ะ นี่ค่ะสดน้ำหอนๆเมนูมื้อนี้ก็ประมาณนี้เนาะค่ะก็มีข้าวสวยหอนๆคือเก่าค่ะ ขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมเนาะค่ะพี่น้องมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆ มาเป็นกำลังใจให้กันค่ะ มาบอกนัวหัวม่วนเนาะค่ะพี่น้อง มาจ้ามากินข้าวด้วยกันค่ะ เมนูอาหารไทยค่ะ